เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายของคนเราก็จะค่อยๆเสื่อมลงเป็นธรรมดา และอาจจะทำให้มีโรคภัยไข้เจ็บบ้าง ตามสภาพร่างกายของแต่ละคน และสำหรับในผู้ชาย เมื่ออายุมากขึ้น โรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้มีมากมายหลายโรค แต่ที่พบได้บ่อยและเป็นกันมากก็คือ โรคต่อมลูกหมากโต
โดยปกติแล้วเนี่ยครับระบบทางเดินปัสสาวะของร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยฮะมันก็จะประกอบด้วยไตสองข้างนะครับแล้วก็ ไตสองข้างก็จะมีท่อไตทั้งสองข้างเมื่อไตสร้างปัสสาวะออกมาแล้วเนี่ยไตก็จะขับน้ำปัสสาวะลงมาสู่บริเวณท่อไตทั้งสองข้างแล้วก็มาเก็บในกระเพาะปัสสาวะ นะครับ พอน้ำปัสสาวะเต็มกระเพาะปัสสาวะแล้วเนี่ยครับ คนเราก็จะรู้สึกปวดปัสสาวะแล้วก็เมื่อไปเข้าห้องน้ำเนี่ยกระเพาะปัสสาวะก็จะมีการบีบตัวนะครับให้น้ำปัสสาวะไหลผ่านท่อปัสสาวะออกสู่ ห้องน้ำต่อไปนะครับทีนี้ไอ้ต่อมลูกหมากเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่อยู่ในตำแหน่งใต้ต่อกระเพาะปัสสาวะนะครับแล้วก็ บริเวณต่อมลูกหมากเนี่ยมันจะมีท่อปัสสาวะวิ่งผ่านกลางกระเพาะปัสสาวะ นะครับต่อมลูกหมากเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่ขนาดเรียกว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กนะฮะคือขนาดโดยทั่วไปประมาณสัก2 คูณ 3 คูณ 4 เซนติเมตรแล้วก็ น้ำหนักมันประมาณสัก20 กรัมในทั่วๆไปในคนปกติ นะครับและเนื่องจากว่าตัวต่อมลูกหมากเองเนี่ยมันมีท่อปัสสาวะ วิ่งผ่านตรงกลางเพราะฉะนั้นถ้าเกิด พอมีคนที่เป็นโรคต่อมลูกหมากโตแล้วเนี่ยมันก็จะมีการเบียดท่อปัสสาวะทำให้เกิดอาการปัสสาวะลำบากครับ โรคต่อมลูกหมากโตเนี่ย ตามชื่อเลยฮะว่าก็เป็นโรคที่ต่อมลูกหมากมันมีขนาดโตกว่าปกตินะครับเกิดจากการที่มันมีเซลล์ของต่อมลูกหมากเนี่ยมีการขยายขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ พอตัวต่อมลูกหมากมันมีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็จะมีการกดเบียดท่อปัสสาวะนะครับจากเดิมที่ท่อปัสสาวะจะมีขนาดใหญ่พอสมควรเพื่อให้ปัสสาวะไหลออกมาได้คล่องดีพอต่อมลูกหมากโตแล้วมันก็จะมีการเบียดเข้ามาในท่อปัสสาวะคล้ายๆกับท่อน้ำตันนะคนไข้ก็จะมีอาการปัสสาวะลำบาก หลายคนก็สงสัยนะว่าต่อมลูกหมากเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรในร่างกายนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต่อมลูกหมากเนี่ยมันมีหน้าที่ในการสร้างสารตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า PSA นะครับสารตัวนี้มันเป็นสารกลุ่มโปรตีนชนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็มันจะถูกขับออกมาพร้อมกับน้ำอสุจิเวลามีเพศสัมพันธ์นะครับไอสารตัวนี้เนี่ยมันมีหน้าที่ช่วยให้อสุจิ ไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ไอสาร PSA ตัวนี้ในทางการแพทย์เนี่ยมันยังมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสาร PSA ตัวนี้มันจะสามารถตรวจเช็คได้ในปริมาณต่ำๆในกระแสเลือดซึ่งในทางการแพทย์เราก็นำมาใช้ประโยชน์ในการคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากครับ
เมื่อปีที่แล้วผมได้ไปหาหมอ ก็รู้สึกว่ามันปัสสาวะไม่ออก ผมก็กลัวว่าเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ แต่พอหมอตรวจแล้วก็พบว่าเป็นโรคต่อมลูกหมากโตครับ
ตอนนี้ผมอายุ 46 ปีนะครับ เริ่มมาทราบว่าผมเป็นต่อมลูกหมากโตเมื่อตอนอายุ 14 ปีเมื่อ 2 ปีก่อน ตอนนี้เริ่มหายดีแล้วครับ แล้วก็อาการเริ่มดีขึ้น ดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยครับ
ในเพศชายพออายุเกิน 50 ปีขึ้นไป ก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคต่อมลูกหมากโต เพิ่มมากขึ้นถึง1 ใน 3 เลยทีเดียว เรียกว่าเป็นโรคยอดฮิตของชายสูงวัยก็ว่าได้
หลายคนก็สงสัยนะครับว่าต่อมลูกหมากโตมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับปัจจุบันข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยยังไม่สามารถสรุปถึงสาเหตุแน่ชัดได้ว่าทำไมต่อมลูกหมากมันถึงโตเพียงแต่ว่าเราพบว่าต่อมลูกหมาก เราจะพบอุบัติการของโรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยตามอายุที่เพิ่มขึ้นนะครับผู้ชายที่อายุน้อยกว่า40ปีเนี่ยโอกาสเป็นโรคต่อมลูกหมากโตน้อยมากนะครับแต่ถ้าเกิดอายุขยับขึ้นมาถึงประมาณ60ปีแล้วเนี่ยโอกาสเป็นต่อมลูกหมากโตเนี่ยประมาณ 50-60% ในขณะที่อายุ80ปีเนี่ยโอกาสเป็นต่อมลูกหมากโตเนี่ยสูงถึง 80% นะครับหลายๆคนเขาเชื่อว่า สาเหตุที่ต่อมลูกหมากมันโตเนี่ยเกิดจากกลไกการ แก่ตัวชราตัวของเซลล์มันเสียไปทำให้เซลล์มันไม่ตายสักทีหนึ่งในขณะที่มีเซลล์ใหม่แบ่งตัวขึ้นมาเรื่อยๆทำให้ต่อมลูกหมากมันโตขึ้นโตขึ้นพันธุกรรมเนี่ยก็มีผลในโรคต่อมลูกหมากโตบ้างนะครับแต่ไม่ทั้งหมดไม่ใช่ว่าทุกคนที่เป็นโรคต่อมลูกหมากโตจะเกิดจากพันธุกรรมนะครับคนที่เป็นต่อมลูกหมากโตที่เกิดจากพันธุกรรมเนี่ย จะมีผลเฉพาะคนที่ต่อมลูกหมากโตมากๆนะครับ เช่นโตเกิน80กรัมขึ้นไปหรือว่าคนที่มีอาการเยอะมากจนถึงขนาดต้องผ่าตัดต่อมลูกหมากออกที่อายุน้อยๆน้อยกว่า60ปีซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้น่าจะเกิดจากพันธุกรรมแต่ว่าสำหรับคนที่อาการไม่มากหรือว่าอาการเป็นตอนอายุเยอะหรือต่อมโตไม่มากเนี่ยมักจะเกิดจากอายุที่มากขึ้นไม่เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมครับ สำหรับผู้ชายที่อายุน้อยกว่า40ปีนะฮะโอกาสเป็นโรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยน้อยมากนะครับเพียงแต่ว่า สำหรับผู้ชายที่อายุน้อยกว่า40ปีเนี่ยอาจจะมีอาการ ผิดปกติของการปัสสาวะเนี่ยคล้ายๆกับโรคของต่อมลูกหมากโตได้เพียงแต่ว่ามักจะเกิดจากสาเหตุอื่นเช่นโรคต่อมลูกหมากอักเสบหรือนิ่วในทางเดินปัสสาวะหรือว่าพวกท่อปัสสาวะตีบ
เมื่อแพทย์ตรวจแล้วว่าผมเป็นต่อมลูกหมากโต ผมก็ไม่รู้สึกกลัวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอายุก็เยอะแล้ว เป็นอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆก็คงจะไม่เป็นไร ก็คือเป็นไปตามสังขารนะฮะ คือถ้าเรารักษาโดยทันท่วงทีเนี่ย เราก็คงจะรักษาหายได้ ดีกว่าเป็นโรคมะเร็งอีกนะครับ
ถึงแม้ว่าต่อมลูกหมากจะมีขนาดเล็ก แต่ก็อาจจะก่อปัญหาให้ผู้ชายหลายคนได้มากทีเดียว และแม้จะไม่มีผลต่อการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ แต่ปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายปัสสาวะ ก็จะเป็นผลทางอ้อมที่ทำให้ความต้องการทางเพศลดลงโดยปริยาย ช่วงหน้ากลับมาเรียนรู้สู้โรคกันต่อ ตอนนี้ไปพักกันสักครู่ครับ
มันยังส่งผลต่อการทำงานของกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะด้วยนะครับมันจะทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อของกระเพาะปัสสาวะเนี่ยเสียไป นะครับเป็นผลทำให้กระเพาะปัสสาวะเนี่ยเหมือนมีขนาดเล็กลงนะครับคนไข้ก็จะมีอาการปัสสาวะบ่อยนะครับรู้สึกปวดปัสสาวะตลอดเวลานะครับบางทีทุก1ชั่วโมง2ชั่วโมงก็จะปวดละ นอกจากนี้พอปวดแล้วเนี่ยจะกลั้นไม่ค่อยอยู่ละจะต้องรีบไปเข้าห้องน้ำกลัวว่าถ้า ไปเข้าห้องน้ำไม่ทันกลัวว่าจะปัสสาวะเล็ดราดนะครับรวมถึงการลุกขึ้นมาตื่นนอนขึ้นมาปัสสาวะกลางคืนเนี่ยก็เป็นอาการอันหนึ่งเหมือนกัน